มะเร็งปากมดลูกมีสาเหตุจากเชื้อไวรัส เอช พี วี Human Papilloma Virus รายงานทั่วโลกพบผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูกสูงถึง สามแสนสี่หมื่นสองพัน รายต่อปี สำหรับประเทศไทยพบผู้ป่วยรายใหม่ปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน ราย จัดเป็นโรคมะเร็งสูงเป็นลำดับที่สามจากโรคมะเร็งทั้งหมดที่พบในหญิงไทย การตรวจคัดกรองเพื่อค้นหาไวรัส เอช พี วี สามารถยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งของหญิงไทยได้ จากข้อมูลภาพรวมมีหญิงไทยที่ต้องตรวจคัดกรองในระยะ ห้า ปีจำนวนกว่า สิบห้า ล้านคน โดยยังมีหญิงไทยที่ยังไม่ได้รับการตรวจคัดกรองจำนวนไม่น้อยกว่า สิบ ล้านคน ซึ่งถือเป็นสัญญาณอันตรายต่อสุขภาพหญิงไทย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเล็งเห็นความสำคัญทางด้านสุขภาพของหญิงไทยจึงร่วมมือกันระหว่างสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ สิบห้า แห่งและภาคีเครือข่าย สิบสาม หน่วยงาน ร่วมกันจัดทำโครงการรณรงค์หยุดมะเร็งปากมดลูกในประเทศไทย Finding HPV Stop Cervical Cancer ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจากการเก็บตัวอย่างด้วยตัวเองด้วยวิธี HPV DNA Test แบบแยก สิบสี่ สายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงในการขับเคลื่อนนโยบายมะเร็งครบวงจรที่ดำเนินการสอดคล้องไปกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีและนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขภายใต้แนวคิด รู้เท่าทันป้องกันได้ตรวจพบรักษาไวปลอดภัยจากมะเร็ง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีมติเห็นชอบเพิ่มสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยให้สตรีไทยที่มีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีได้รับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี HPV DNA Test โดยไม่มีค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นวิธีการตรวจหาสารพันธุกรรมสามารถทำการเก็บตัวอย่างได้ด้วยตนเอง HPV Self Sampling ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็วไม่เจ็บไม่ต้องขึ้นขาอย่างให้แพทย์ตรวจลดความเขินอาย การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี HPV DNA Test เป็นวิธีที่มีความรวดเร็วและแม่นยำสูงกว่าแบบ Pap Smear เป็นการตรวจในระดับโมเลกุลสามารถระบุสายพันธุ์ HPV ทั้ง สิบสี่ สายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงนอกจากนี้วิธีนี้ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการตรวจพบความผิดปกติและเข้าสู่การรักษาได้ตั้งแต่ระยะแรกๆได้ทันเวลานอกเหนือไปกว่านี้ข้อมูลสายพันธุ์เชิงระบาดวิทยาจากการตรวจสามารถนำมาใช้เป็นฐานข้อมูลเพื่อช่วยพัฒนาวัคซีนที่เหมาะสมและเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัส HPV ในประเทศไทย
หลังจากที่โครงการดำเนินการไปนะครับ เราก็จะทราบสายพันธุ์ของไวรัสที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกในสตรีไทย และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็สามารถที่จะจัดหาวัคซีนมารักษา และก็ป้องกันโรคโรคนี้ได้ในอนาคต คุณภาพผู้หญิงไทย สุขภาพของสตรีไทย ในอนาคตจะดีขึ้น และก็โรคมะเร็งปากมดลูกนั้นก็ไม่สามารถเข้ามาคุกคามสตรีไทยได้แน่นอนครับผม
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก้าวไกล หญิงไทยปลอดภัยจากโรคมะเร็งปากมดลูก